โอ้โห เก่งจังตีเองมาพี่พาวมาเถอะ เอาให้นะ น้องพายตั้งท่านะน้องพายมอง หนึ่ง
หนึ่งสอง
ปึ๊บ ปึ๊บ พี่พาวใหม่พี่พาวจับเลย ทำดีๆพี่พาว
หนึ่งสอง
ปึ๊บ ปึ๊บ ดีๆตีมา
หนึ่งสอง
ปึ๊บพายมองนะปึ๊บ เดี๋ยวนี้น้องพายจะทำเองแล้วนะทำเอง
อืม
ปึ๊บเก่งมากทำไป
เอา
พี่พาวเสิร์ฟไปสิ
อืม
พาวไม่ค่อยจะตั้งใจมีสติน้องพายให้พี่พาว
ใช่ไหมหนูตีเป็นนั่นอีกแหละ
ตีไป
หนึ่งสองสาม
พี่พาวเบาๆเบาๆค่อยๆทำไปกับน้อง
หนึ่ง
เตรียมตัวน้องพายเตรียมตัวจะเสร็จแล้วพอ
สาม
ตีไป
เย่ มองอุ้ย อุ้ย ศูนย์
เวลาน้องจะตีพาวต้องหยุด
ศูนย์
หยุดมองอย่างเดียวไป
อ้าวอีกทีนึง พายมอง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 สีเขียว หนึ่งสอง
ตีให้โดนอย่าให้หล่น ไปเริ่มใหม่พี่พาวน้องพายยืนรอไปลูกเหมือนแฟบลงละไป
หนึ่งสองสาม
ไปน้องพายถอยหลังไปห้ามล้ำเส้น
ไปลองไปลอง
ไปพี่พาวเสิร์ฟอีกทีนึง
ถุง
พาไปเสิร์ฟใกล้ๆเนี่ยลูกบอลไม่ถึงน้อง ใหม่ๆจะให้น้องวิ่งมาก
พี่พาวขอ
มาอีกทีนึง
หนึ่งสอง ถุง
นั่นแหละเบาๆให้ถึงน้องน้องจะได้มีกำลัง่ใจตี
หนึ ง สองสามถุง
โอ้เยี่ยมเลย